สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการเปลี่ยนชื่อในส่วนของเออบัญชี Facebook ของเรากันนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะทำผ่านในส่วนของ แอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการเปลี่ยนจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับเข้ามายังส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook กันโลดครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าแรกกันนะครับ หลังจากที่อยู่ในหน้าแรกแล้วขั้นตอนถัดไปคลิกไปที่ส่วนของขีดสามขีดนะครับ ที่จะเป็นในส่วนของเมนูนะครับ ก็ทำการคลิกขีดสามขีดด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกกันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าเมนูกันนะครับ ก็หน้าเมนูก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลื่อนลงไปส่วนของด้านล่างสุดกันเลยนะครับ แล้วก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงลงมา ทางด้านล่างกันนะครับ ก็ให้เราหลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาลงมาแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าการตั้งค่ากันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่า รายละเอียดส่วนตัวกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้ารายละเอียดส่วนตัวกันนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการ คลิกไปที่ส่วนของ เมนูนะครับที่เขียนว่าโปรไฟล์นะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนสังเกตตามที่ลูกศรสีเหลืองชี้แล้วก็คลิกโปรไฟล์กันโลดครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า โปรไฟล์ของเรากันนะครับ ก็จะ มีหน้าตาประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของ โปรไฟล์ที่เราจะเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ ก็ทำการคลิก กันนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็ยัง เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าโปรไฟล์ของเรากันนะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าชื่อนะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ก็คลิกชื่อกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของ ชื่อกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไป เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าชื่อกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการแก้ไขในส่วนของเอ่อชื่อและนามสกุลของเรากันได้เลยนะครับ ก็จะแก้ไขยังในหน้านี้กันนะครับ ทั้งชื่อและนามสกุลนะครับ ก็แก้ไขกันลดครับ หลังจากที่เราแก้ไขกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งจะเป็นแถบเมนูที่อยู่ด้านล่างสุดนะครับ ก็ให้ทำการคลิกตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามา ในหน้าของการ ในในหน้านี้นะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะสามารถให้เราเลือกได้นะครับ ว่าเราจะใช้ชื่อไหนนะกันนะครับ แต่ว่าในการเปลี่ยนชื่อนะครับ ก็จะไม่สามารถเปลี่ยนได้อีก เป็นเวลา หกสิบ วันกันนะครับ หลังจาก หกสิบ วันถึงจะเปลี่ยนได้นะครับ หลังจากนั้นก็คลิกบันทึกการเปลี่ยนแปลงกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกบันทึกการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบกันนะครับ ว่าชื่อจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เราก็จะมาตรวจสอบที่หน้าโปรไฟล์ของเรากันนะครับ เมื่อเรามาตรวจสอบที่หน้าโปรไฟล์ของเรากันแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของชื่อนะครับ ก็ได้เปลี่ยนไปเป็นตามที่เราได้ทำการตั้งไว้เมื่อสักครู่กันแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการเปลี่ยนชื่อ Facebook นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ กราบลาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ